เปิดตัวเปิดตัวชัดเจน นางเอกดังชมผู้ประกาศข่าว หนุ่มคิดไม่ผิดเลือกคนนี้เป็นแฟน เปิดตัวอีกคู่เรียกแฟนเต็มปาก เปิดตัวออกสื่อใช้สถานะแฟนกันแล้วสำหรับคู่รักย่านอโศก อย่างนางเอกช่องวัน สามสิบเอ็ด เบญ เรวิญานันท์ กับผู้ประกาศข่าวหนุ่มสุดหล่อ ออฟ ชัยนนท์ หานคีรีรัตน์ ที่พักหลังมานี้ไปไหนด้วยกันบ่อย มีโมเมนต์ชวนหวานออกสื่อตลอด อย่างก่อนหน้านี้คู่รัก เบนออฟ ก็เพิ่งควงแขนไปเที่ยวญี่ปุ่น มานานถึง สิบ วัน ที่ได้ปรึกษาเรียนรู้และใช้ชีวิตร่วมกัน งานนี้ทำเอานางเอกสาวถึงกับเอ่ยปากชมว่าเลือกคนไม่ผิดที่คบคนนี้เป็นแฟน ฝ่ายชายดูแล take care ดีมาก แถมมีความใจเย็นและเป็นผู้ใหญ่สูง อีกหนึ่งทริปที่ได้ใช้เวลาร่วมกัน นานมาก แฮปปี้เอนจอยสุดๆ